สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ มานำเสนอ พระ ไม้แกะนะครับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ องค์นี้แกะได้ สวยงามนะครับ เป็นไม้ตับเต่านะครับ ข้างล่างก็ด้านล่างก็ จะมียันยันห้านะครับ ยันห้าของหลวงปู่ทิมนะโมพุทธายะนะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ จังหวัดระยอง เนื้อไม้ตับเต่านะครับ